สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กับพ่อกับเราพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ช่วงกับเช้าวันศุกร์ที่สามสิบ สามสิบเอ็ดครับสามสิบหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสิ้นเดือนแล้วครับ สิ้นเดือนตุลาแล้วแต่อีกสองปีอีกสองเดือนก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้องพามาเบิ่งว่างอกควายที่เป็นยังไงเนาะราคาเป็นยังไงครับ
เอาเก้าร้อยก็ได้ตัว ผ้าข่อยผ้าข่อยจุงเลี้ยง
อันนี้ของผู้ใดนี่เหรอของให้น้องเดียว
โอ้ยยังเจ้าก็เป็นเด็ก
โอ้ของให้ยาป่ายา
มันทำง่ายมันเลี้ยงง่ายหลาย
โอ้ แม่ลูกลูกตัวเมียตัวเนี่ยของพ่อยาครับบ้านหนองบัวขาว
ที่การจะเอาไปโชว์แต่โอ้ยจะจะคนทั้งเลี้ยงไป
อืม ลูกคือโก้แท้นี่แม่ ลูกคือโก้แท้
ตั้งว่าเดี๋ยวมาขายว่าจะมาโชว์เห็นเดี๋ยว
โอ้ลูก ลูกมันจะเดือนแล้วเนาะเนี่ยเนาะคืองามดีแท้เนี่ยลูกตัวไหนบุนี่ครับ แม่ก็สูงประมาณร้อยห้าสิบแล้วครับเนี่ยสูงใหญ่ใหญ่ลูกแม่แม่สีขาวครับแม่ขาวให้ลูกแดง
ตกลงอยู่ ตกลง เออเอาเก้าร้อยนะผมขอ ค่าค่าสันนั่งรถมาน้ำได้ไหม
ลูกตัวเมีย พ่อกับพ่อยาเจ้าของวะแม่ลูกเนี่ย
ครับแม่ลูก
ถ้าเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไปสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดเป็นลูกตัวแรกเนี่ย
แล้วสันยังไม่อยากให้เราออกมาขาย
แม่ลูกแรก
อืมลูกตัวไหนคืองามดีแท้
ลูกบางอย่างเบิ่งทับหลอดด้วย
เอา
ได้
ดูบอกพ่อมัน มันทับหลอดมันลืม
ได้จังได้อีกสามเดือนแล้ววะเนี่ย
ครับได้สองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือนกว่าสองหมื่นแปด
หลาน
สอง
สองหมื่นเจ็ด
หลานก็ห่วงเด้น่ะไว้ตัว
หมื่นเจ็ด ครับ
เอาฝากเปือ
เนี้ย
ครับศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกสองหกห้าสี่แปดครับ
หลานก็ไม่อยากให้เอามา
ครับของหอยยันของปลาขาวครับสองหมื่นเจ็ดพัน ลูกโก้หลายเงี้ยเนี่ย พูดล่ะ คือจะคุ้นดีแท้เนี่ยพยา คือจะคุ้นดีแท้วะ พูดล่ะแม่เขาวะ
แกไปแค่นึง
สองหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้อง
มึงโพสต์สันหัว มันเล่น
ทองนะนะ โอ้ผู้สาวน้อยแม่ก็โก้แท้วะ โก้แท้วะ
เดือนกว่าๆสองเดือนพี่เข้าสองเดือน
เอ อ
ขันพอแล้วเลยลูกมัน
สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้หัวโล้นผมตัวเนี่ย หัวสันเขาสันจะคืนตะปุน้อยนึง
คุณพี่ ไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้แม่สาวมาติมื้อเนี่ยสาวใหญ่
จ้า จ้า
จักปีแล้วนี่ฮะ
ปีกบ่แม่นปีกกว่าแล้วหรือ
อืม ใหญ่เติบเลยเนี่ย
จ้ามันถ้าได้เป็น
คุ้นบ่
ก็
คุ้นบ่เด็ก
ก็คุ้นอยู่ดอกจ้า
อืม ปียังนี่ฮะ
ปีกว่าแล้วจ้ะ
ปีกว่าแล้วเนาะที่ไทยใกล้ทับบ่น้อยเนาะ
จ้า จ้าจ้าใกล้แล้ว
แม่สาวใหญ่
นี่มันยิงปลาลูกคอกอะไรได้มือวะ
เปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้สิบเจ็ดห้าร้อยจ้ะ
สิบเจ็ดพันห้าร้อยโอ้ใหญ่ตัวเนี่ยสูงร้อยสี่สิบแล้วเนี่ย
ปลาลูกคอกดีแล้ว
สี่สิบบวกลบแล้วครับแต่พุ่นเด้อปลาลูกคอกน้อยสองตัวนั่นเด้อ
จ้า
ปลาลูกคอกน้อยสองตัวทั้งฟังพุ่นเด้อ
ตัวห้าพันห้าจ้ะ
ห้าพันห้าเนาะปลาลูกคอกน้อยหมื่นพันเนาะ
จ้า จ้า
เอาบอกเบอร์ให้เกียรติ
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
ครับให้เกียรติให้แหล่เนาะ
จ้า
หมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยครับสูงประมาณร้อยสี่สิบได้แล้วนะครับ โอ้หางไหม ตูดตรงมงดีดีตัวเนี่ย
จ้า
อ้วนดีเนาะเพิ่งก็เลี้ยงว่างไหนอ้วนดีท่านี้
นี่ล่ะคนเลี้ยง มันดีด้วยมันคนอยู่
โอ้ นี่หางยาว เครื่องอมหน่อยนึงนี่เด้ผู้บ่าวน้อยสองตัวเฮ็ดหน้าสลองนี่ตัวละห้าพันห้าสั้น
เป็นลูกก็ได้นะที่
เออเป็นลูกติดก็ได้ <laughs> ไม่ว่าบาปหมออะไรท่านเนาะ
กระป๋องกับกระแปง
เออกระป๋องกระแปงเนี่ย
กระป๋องกระแปง
ลูกแฝดกระป๋องกระแปงเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยว่ามันเรียกปุบอ๋อยเด้อกระป๋องกระแปง
ซ้ำหัวแฝด
มื่นเอ็ดครับมื่นเอ็ดเราห้องไว้ครับสองตัว
แต่ว่าจังสั่นแต่ว่า
นี่สิบเจ็ดห้าร้อย
บออันเบิ้งน้ำเดเพราะหนู บอคุณหมอแตะกอนน่ะก็ยอดยอดหนูเบิ้งบอหนูเบิ้งคลิปจังซี่ล่ะหนูเห็นเขาญาติวันนี้มันเพิ่งหันหลังหนูไป ไปไป ว่าอย่าเอาไปซ้ำอยากแต่น้ำมันรถ ญาติญาติญาติไปคัดไปขายอันนี้ ตั้งแต่ พอนี่หย่อนถึงหัวงามก็มา
ผมมาแม่สาวมาสองตัวครับตัวนี้สูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าครับตัวนี้ประมาณร้อยยี่สิบครับสองตัวผู้สาวน้อย ส่วนเขาแล้วส่วนตัวนี้ส่วนเขาตัวนี้บ่ส่วนเขาพี่น้อง เท่าไหร่นี่พี่นางพี่นางสวัสดีครับ
ว่า
เท่าไหร่เนี่ย
ห้องเท่าใดได้สองตัวนะ
ตัวน้อยนี่ไหม
หมื่นหนึ่งกับหมื่นสอง
โอ้หมื่นหนึ่งกับหมื่นสอง
จ้าต่อได้ต่อรองได้จ้ะ
อืม ต่อได้เอาพี่นางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ตัวใหญ่
ตัวใหญ่หมื่นสองตัวน้อยหมื่นหนึ่งตัวรองได้อยู่ดอกจ้า
โอ้โอ้เอาบอกเบอร์
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง
พ่อมาเนาะโอ้เอามันเป็นงอหัวโล้นจริงเนี่ยนี่ละ
จ้า จ้ามาลด
อืมสีแดงดีแท้
จ้า
ว้าสีไหม
เราเพื่อนเอามาส่ง
ผู้ใดมาส่งนี่ตัวนี้
พ่อสุ
ตัวนี้ไหม
พ่อสุ
ตัวแดงนี่ไหม
จ้ะ มีจังแต่ <coughs> ใช่ใกล้เคียงเคียงอะไรวะหน่อไม้ น้ำมันแรง
อืม
ได้ลูกแฝดเลยเนี่ย
หมื่นหนึ่งครับตัวแดงเนี่ยครับสูงประมาณร้อย ยี่สิบได้อยู่ครับเนี่ย ตัวนี้ห้องหมื่นสอง นี่ว่าขานี่คือ แข้งขาดีครับขาดี
หัวครับ
ได้ขายแล้วเตี๋ย
ยังยังยัง
เอาของประมาณมาสี่ตัวได้ป่ะเนี่ยครับมีตัวผู้ตัวหนึ่ง โอ้ตัวผู้จากตัวเนี่ย ตัวผู้สองตัวตัวละคู่เนี่ย
แล้วเท่าไหร่เนี่ย แล้วเท่าไหร่ปะ แล้วเท่าไหร่
เบิ่งควายใหญ่ตัวนี้ครับผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวใหญ่ขายกันแล้วครับห้าหมื่นถ้วนครับ หู้หลายท่านเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยแล้วครับเนี่ย กินอย่างเดียวตะมุตะมุยอยู่ครับ ปลาแข้งขาใหญ่ อ๋อเนี่ยครับขายกันไปแล้วครับขายอยู่ตรงนี้แหละครับห้าหมื่นถ้วนครับ
เอาไปใกล้ๆรถบ่เป็นหยัง
โอ้งามตัวบักใหญ่ ว่าอันของพ่อจ้อยครับเพิ่นเอามาขายเองควายของพ่อจ้อยไปเลยพูดผิด กินหญ้าอย่างเดียวเลยผู้บ่าวเนี่ย เอาถ่ายเบื้องครับ สูงก็ประมาณร้อยสามสิบห้าหรือครับเนี่ย ควายเนาะ สามสิบห้ากว่า เจ้ายักษ์เนี่ย เจ้ายักษ์เนี่ย ลูกตัวไหนแม่เนี่ยลูกตัวไหน โอ้พ่อเขาเนี่ยไหม เอาไทยเบิ้งครับขายไปแล้วครับขายไปแล้ว เจ้ายักษ์ เอา เบิ้งครับเนี่ยเสือแล้วครับห้าหมื่น เบิ้งเนี่ยครับนี่เจ้าของไม้เพื่อนนะครับ อันนี้เจ้าของไม้เพื่อนเสือแล้วครับเนี่ยเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์มาสนามโอ้ดูตีนมันดูว่ะ
ไอ้นางจะ
เอาวันที่เปิดราคาต่อดู
เปิดราคาต่อที
เปิดบ่หรือบ่เปิดอีก
ยังมาได้เปิดแล้วค่ะ
โอ้กำลังมักอีกแล้วโอ้ยายสมเราบ่ซื้อเราบ่ขายง่ายๆวะเราซื้อเราบ่ขาย
กำลังมักอยู่ เปลี่ยนเขามา
ผสมซื้อเท่าไหร่เนี่ยป๋า
ซื้อห้าหมื่นน่ะ
บ่ขายดิ
ยังไม่ได้ขายแล้วว่ายังบ่
เอาไปเบิ้งไอ้เบิ้งไอ้อิ่มก่อนมาดิ
แต่ตัวนั้นก็ยังบ่ขายเนี่ย
โอ้ ดิ
ตัวนั้นยังเลี้ยงอยู่เนี่ย
มีสองตัวแล้ว โอ้เนี่ยเอาโทรหาเราเอาเบิกบอกเบอร์เนี่ยเขาเลยมัก
ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ด
บ่ขายบ่ดิ
เดี๋ยววันนี้แค่ไหนราคาดี
ฮักฮักให้แสนนึงขายบ่เนี่ย
ไว้ไว้มันหมาหมดเลย
<laughs> โอ้ยซื้อเนาะเราคนมักเนาะ เราจะเอาไปเลี้ยงครับเราจะเอาไปเบิ้งจากน้อยก่อนครับแต่หั่นไรราคาเราก็จะขายอยู่
เป็นพ่อทัพได้
นะพี่สมเนาะ
จ้าได้คือกันกับคุณนาย
อืมลูกตัวไหนเนี่ย
ต้องถามตาจ้อยวะเราว่าลูกบักเบิ้มมาเลย
อืมร้อย ร้อยห้าสิบลูกเบิ้มจีเนี่ย
จ้าเราว่าลูกเบิ้ม
อืมนี่แหละครับเรามักซื้อควายเขา
บ่เลี้ยงแล้วไปพอทับได้แล้วมีคนไปทับเจ้าเต็มเลยเนี่ย
งามงาม ปาดเบิ้งขามันดูน่ะปาดพุ่นล่ะเราคุ้นหลายด้วยพุ่นล่ะ
ไว้ยังนุ่มๆน้อยๆอยู่เนาะไว้ยังอ่อนๆอยู่สักไหม
อืม โอ้ยอันหัวเทียนตัวนี้ครับ มาสามตัวครับมื่อนี้ตัวแดงแม่สาวตัวหนึ่ง แล้วก็ผู้บ่าวน้อยสองตัว ครับ
เขาก็ตัดใส่มือน่ะ เฮ็ดมากินกาแฟ
พ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อเชียนได้ขายไปแล้วเตี้ย
โอ้ยขายคู่น้อยแหละพ่อ
ผู้บ่าวน้อยสองตัวเนี่ยคู่เนี่ยขายไปแล้วเตี้ย
ครับ
ขายไปเท่าไหร่เนี่ยขายไปสิบเอ็ดเดีย
เอาขายให้เพิ่นหมื่นทื่อๆนี่แหละ
เอามือซื้อเอาเห็นนับกันว่าหมื่นพัน
สองตัว
ขายแล้ว ขายหมื่นขายหมื่นนึงเดีย
ขายหมื่นขอรอขอแล้วตัวละร้อยแล้วก็บ่ให้
อืม พอซื้อตัวละห้าพันพอซื้อไปเลี้ยงอยู่
มามาพี่มาพี่
ตัวพี่เดียสินะพ่อ
เออยังตัวนั้นครับห้องไว้หมื่นสองพันกับเพื่อต่อตามนั่นล่ะ
ตัวสาว หมื่นสองพันเผื่อต่อตามใหญ่ๆอยู่
ตัวน้อยน่ะเอาเท่าไหร่แปดสิบบาทถึงน้อย
เอาหน่อยก็ตรงนี้เด้อเจ้าท้อกันไหม
มันเสียเปรียบกันนะ ก็เราลงให้ลุงหมานเด้อ ใจใจ
เอาตัวนี้ขอบอกเบอร์นะพ่อ
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสาม
ศูนย์แปดแปด สี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับยังอีนางนั่นแหละห้องไว้หมื่นสองพันกับเพื่อต่อตามนั่นแหละ
ครับ เอออย่างนี้นัง หมื่นสองพัน อันนี้กับพวกโก้อยู่ได้เนาะพอซื้อเลี้ยงอยู่ในของเรา ขายกันแล้วครับ หมื่นหนึ่งครับตัวละห้าพัน ตัวนี้หมื่นสองพันหมื่นสองตัวเนาะ พอกับห้อย ห้อยอย่างนี้ <laughs> ลืมใจชื่อห้อยป๊อกได้มาสองตัวก็พูดเนี่ย เออเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองตัวเนี่ย เอาพอถึงหมื่นตัวเนี่ยเอามามีความพอถึงหมื่นมีอยู่ตัวผู้สองตัว
ลงไอ้ตะเบียนทำ เอาครูเนี่ยตะเบียนเราจ่อฟังใช่ไหม สวยแล้วต้องลงมาสั้นว่านะ
ก็ปัญหาของห้อยป๊อกครับ
เนี่ยเนี่ยนะ
เราเปลี่ยนอันสีกระตอดในนึงตัวเนาะ
ครับ
มันที่หายไปไหน
เออ
เออสองตัวเลยเป็นคือกันนั่นน่ะ
แต่ยัง
อืม
มื้อนี้มันบ่มี
เออฉีดจ้าเราเตี้ย
เดี๋ยวเบิ่งเลยมันบ่มีคนมาซื้อแล้วมื้อน่ะ
เออ มันได้จากเดือนแล้วห้อย
บ่ได้
โอ้มีแล้วเนาะหกเดือนเนาะ เออเก้าพันเนาะห้องไว้เอาฝากเบอร์ให้ให้ป๊อกตัวเก้าพันห้า ศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดสาม
สิบเจ็ดสองร้อย
ห้อยป๊อกเก้าพันห้าร้อยสองตัวโอ้เนื้อก็อ้วนดีตัวเนี่ย
สามพันก็ท่านได้
เอา
เนี่ยก็ว่าเป็นตัวนั่น สี่พันห้าพันแล้ว
ตามบนแล้ว บ่นี่บ่ได้ว่า เออ ข้ามาซื้อมือเนี่ย
เก้าพันหาครับ ของหอยปอกพี่น้องเด้อโทรหาเราเอาครับเนี่ย นั่นอเนกมาเฮ้ย ผู้ใหญ่นี่ <laughs> อนาคตคือได้เนี่ย เอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาส่งตัว
ครับ
แม่ลูกเนี่ย
ครับแม่ลูกครับ
ลูกตัวไหนเนี่ยลูกถูกตัวแม่
ลูกผู้ลูกผู้
ลูกผู้เปิดตัวไหนราคาเอา
สิบเจ็ดสองร้อย
หมื่นเจ็ดพันกับสองร้อยเอาราคาพอต่อของเราอยู่ตัวละครับเนี่ย
ครับ
ลูกแรกว่ะ
ครับ
โอ้จะได้ขายมือนี้แล้วเนี่ย เจ็ดสองร้อย
แม่ครับ
อืมลูกแรกว่ะ
ลูกแรกครับ
มันให้บ่แม่มันน่ะ
บ่
อืม
บ่ให้ดอก
เอาบอกเบอร์สั่น
ศูนย์หกสองสี่เก้าสามสามหนึ่งสามหก
ครับคุณยายเนกเนาะ หมื่นเจ็ดพันเดีย
ครับ
โอ้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยบาท
สองร้อยบาทยังมีอีกอยู่เดียสองร้อยนะ
ต่อได้
โอ้สองร้อยให้ต่อสองร้อยเท่านั้นดียังไง
จะต่อได้หลายอยู่
<laughs> หรือจะเอาสองร้อยเอาไว้ต่อเจ็ดต่อหมื่นเจ็ดเดีย โอ้โก้อยู่เว้ยว่ะลูกอ่ะ
น้ำนมมันดี
อืมนั่นจักเดือนแล้วเว้ยนี่ลูกมันนะ
ลูกมันก็ที่มาหกเดือนนี่พ่อครับ
แม่มันทับยังเนี่ยห้อยอันผู้ใหญ่
บ่ลูกเกินครับ
เออ
ก็ซื้อน้ำเพิ่นมา
เตี้ย งัวเลี้ยงเพิ่นน่ะเนาะล่ามผูกได้พร้อม
ครับ
เอาก็พอซื้อของเราอยู่ด้วยเนี่ย เนี่ย ตีราคาเท่าไหร่
แม่เหรอลูก
ตีราคาเท่าไหร่เนี่ยอ๋อก็จีลูกหมื่นเจ็ดเราก็ยีตีไว้ลูกลูกเจ็ดพันแม่หมื่นหนึ่งหรือว่าลูกแปดพันลูกหมื่นหนึ่งแม่เจ็ดพันนั่นน่ะดิ เป็นบอกผู้ใหญ่
ครับ
ตีลูกหมื่นหนึ่งเนาะแม่เจ็ดพันนั่นตัวหมื่นเจ็ดอ่ะ แม่เจ็ดพันสอง ลูกหมื่นหนึ่งเอาเนี่ย มันมันทับบ่ติ
บ่รู้
ยังดอกเว้ย
มันก็ลูกมันดูดนมก็ธรรมดาละ
เออมันก็เอาออกมาก้วนเถอะแล้ว เอากับพ่อโตของเราอยู่ด้วยแหละครับ โอ้ดี โอ้ผู้บ่าวน้อยนี่แม่พ่อกับให้แบนให้แบนมาดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ไม้ตัว
สองตัวครับ
นี่เดียว
แม่นแล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวผู้น้อยจะได้สิบห้าร้อยเนี่ยหมื่นสิบห้าร้อยเนี่ย
เงินสิบห้าร้อย ใส่ตรงไหนมันเป็นขามันนะ
สองแล้วเลย
เอาแล้วหายแล้วเอายาไทยแล้ว โอ้น่ะเตี้ย
อืม
มันเป็นอย่างโดนอย่างบุญน่ะ
โน่นรถนี่แหละ
อืมโดนรถตัวนี้เด้ตัวใหญ่นี่เด้
ได้อยากได้สองหมื่นสี่พันครับ
สองหมื่นสี่พันเป็นมีลูกจริงเด้
ไม่รู้ครับ
อืม
เดือนสองเดือนนี่แหละออก
โอ้ลูกเจ็ดเดือนแล้วเตี้ย
แม่นนะครับ
โอ้ท้องมันท้องมันงวแรกเดี๋ยวท้องแรกเดี๋ยวให้แบน
ได้ครับว่าเนื้อก็ได้
บ่แม่นเป็นท้องแรกดิถึงได
โอ้ลูกสามแล้วครับเนี่ยตัวที่สามครับท้อง
โอ้โอ้มันมีลูกอยู่จะไปเป็นงวเนื้อจังไดเนาะ ท้องถึงเก้าเดือนเจ็ดเดือนแล้วไหม สองหมื่นสี่พันเดีย
ครับ
อืม
น้ำแล้วมันออก
เออเอาไปรุ่นเนาะ เอาบอกเบอร์
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
กับห้อยแบนเนาะ เออแต่แต่แต่ ผม
สวัสดีครับ
มาแต่หนองบัวแดงเนาะ
ครับ
เอาตัวผู้ดิเท่าไหร่ก็ตัวผู้เนี่ยผู้บ่าวผู้เนี่ย
เนี่ย หมื่นพันตัวเนี่ย
เออห้องไว้หมื่นพันเนาะ
ครับ
ตัวผู้แม่ลูกลูกแม่
ครับ
อืมลูกลูกลูกแรกกว่าพ่อ
ลูกสอง
อืมตัวแม่ตัวลูกแม่เขาท้องยังน่ะ
ครับ ผมบลูคือกันครับ
ลูกคือกันเนาะเปิดไว้เท่าไหร่แม่
แม่ลูกแม่ลูกเปิดไว้ยี่สิบสองห้าร้อย
แม่ลูกอ่ะ โอ้สองหมื่นสองพันห้าร้อยฟังคุณเด้ตัวขาวเด้
ตัวขาวหมื่นเจ็ดร้อยครับ
หมื่นเจ็ดร้อยอันนี้หมื่นหมื่นหมื่นพันเออโอ้
ครับ ต่อได้ต่อได้เอาทั้งคู่ก็ตัวละหมื่นเจ็ดร้อยนี่แหละครับ
โตได้โตได้ เออเอาฝากเบอร์ให้ผมเนี่ยกัน
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดสองแปดศูนย์
ครับพอออกหนองบัวแดงเนาะ
ครับ
ซื้อก็ซื้อขายก็ขาย
ครับ
<laughs> ใครอยากซื้อก็โทรมาหรอใครอยากขายก็โทรมาหรอ
ครับ
อ่าโอเคครับพอออดครับเราให้ราคาได้มาตรฐานอยู่แล้วครับ
ซื้อก็ซื้อขายก็ขายทั้งวัวทั้งควายเอาหมด
ซื้อก็ซื้อขายก็ขาย เออทั้งซื้อทั้งขายทั้งแลกทั้งเปลี่ยนนั่นหมดเนาะเอาครับผมพอออดหนองบัวแดงครับโทรหาเราแล้วครับเด้อครับผม เอานี่ครับแม่ลูกลูกตัวเมียสองหมื่นสองพันห้าร้อย นี่ครับเห็นราคาอยู่เนี่ยอันนี้ตัวผู้นี่เราห้องไว้หมื่นเจ็ดร้อย
พวกอย่างห่าน่ากูก็บ่ได้
เปลี่ยนกันไอ้
แล้วมันรถของ กูไม่ได้จ้างรถ
เนี่ย
นี่ครับลูกเมียลูกเขาอะ
ตัวผู้นะตัวไหนเท่าไหร่ขายได้มาคุยกันนะ คัดคอยไปบ้านมันก็ซื้อได้ไอ้อ่อนเราก็มาซื้อได้น่ะ
ขอบคุณพี่ภาพครับพี่ภาพเจ้าของตลาดเราเอากาแฟมาฝาก
สวัสดีครับสวัสดีครับกาแฟเขาทะลุจากสหกรณ์
เตี้ย
มีมีขายที่สหกรณ์เท่านั้นนะครับ
สากลไหนเหรอ
สหกรณ์การเกษตรเมืองชัยภูมิครับ
โอ้มีขายอยู่สหกรณ์เกษตรบางแคภูมิเนาะ
เท่านั้นเท่านั้น
ครับผมกินแล้วแซ่บๆขอบคุณพี่ภาพครับพี่ภาพมาฝากครับผมขอบคุณครับขอให้ค้าขายร่ำรวยพี่ภาพเด้อครับผมครับตลาดบ้านนาฝายเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครับพี่น้องก็หลั่งไหลเข้ามา
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หาซื้อหาขายกันครับตอนนี้ครับก็ไปได้ดีครับของพี่ภาพครับพี่ภาพขอบคุณครับผม มาสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เอาไว้ตัวมั้งเนี่ยพ่อหมานเต็มรถ
ห้าหกตัวบนเด้อ
สายเลี้ยง ไม่รุ่นทั้งนั้นตัวเนี่ย
แมน
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียกินเคี้ยว
ตัวตัวแม่ครับมีตัวเดียวนะ มีงัวแม่ตัวเดียว
โอ้ตัวเมียตัวเดียวน้องก็ตัวผู้เบิด
ครับโมนั่นมีต้องงัวผูเบิด
เออผู้สาว
ครับ
เขาจี้ได้จากเดือนหนึ่งเหรอ
โอ้ประมาณ
หกเดือนเนาะ
หกเจ็ดเดือน ครับ ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนี่
โอ้หลังดีตัวเนี่ยนะครับ
เออดีดีท้ายก็ดี
ขวัญขวัญจับบ่องนางพร้อมที่คุณด้วยเหรอครับงอตัวเนี่ย
คุณท้ายก็ดีเพราะพอผูกข้อลำทุกมือด้วย
อืม อืมเท่าไหร่ครับพ่อตัวเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ผมไม่ได้เอาหาพันเจ็ดร้อยครับตัวแม่ครับ
ห้าพันเจ็ด
แม่น
เออนี่เดียว
ตัวนั้น
ตัวผู้ตัวเนี่ย
หมูผูนะครับหมูผูแล้วได้ ได้ได้เจ็ดพันครับ
อืม
หาตัว
อืม ฮะ
หาตัวแล้วได้เจ็ด
มันมีตัวใหญ่เด้เนี่ย
ตัวนี้ก็ทางเฉลี่ยกัน
โอ้ตียกยกเหมาเลยยกคอกเลยเนี่ย
แม่นแม่นครับ
ปาดแล้วปฏิหารเขาแยกเห็นยังไงเพื่อพ่อ
แยกก็ตีขึ้นอีกแล้วหมูในใหญ่
งูใหญ่นี่ที่ตกเท่าไหร่ตัวสามตัวใหญ่เนี่ย
เจ็ดพันห้าเป็นที่แล้ว
อ๋อแต่ปัญหาก็พอซื้ออยู่นี่ล่ะ
เจ็ดพันห้า
มันก็พอซื้ออยู่นี่ล่ะเนี่ยตัวปัญหาตัวใหญ่นี่ก็ได้
ครับ ใหญ่มันมีสามตัวแล้วได้เจ็ดพันห้า
เออนี่มูนี่ก็เจ็บปัญหากัน ก็มันแยกกันเนาะ
ครับแม่นครับ
เออเอา
วันนั้นเพิ่นติดต่อมาอยู่หมู่บ้าน
โอ
เมื่อคืนเนี่ยไปเลย
้ หาตัวนี่เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยพ่อประมาณขั้นเหมาเนี่ยอ๋อ
โอ้เป็นเงินเท่าไหร่เลย
โมเมนมันมันตกตัวเท่าไหร่ก็
เบิ่ง รายได้เจ็ดพันเป็นเงินเท่าไหร่หาตัว
เจ็ด เจ็ดห้าสามสามหมื่นห้า
ครับ
มันตัวใหญ่เด้อครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับตัวใหญ่ หาตัวครับมีแม่ตัวเดียวอยู่หน้านะครับ
หัวมันร้อยสูงร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบกว่าหรือมั้งตัวใหญ่เนาะเออร้อยยี่สิบยี่สิบได้แล้วครับยี่สิบบวกลบเนี่ย
ร้อยยี่สิบกว่าขึ้นแล้วครับแม่นอยู่ครับ ครับแม่นแม่น แม่นครับ
หัวก็ตัวตัวใหญ่เนี่ยก็มันแปดเดือนได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วหมูใหญ่น่ะ
เนาะเฉลี่ยเจ็ดแปดเดือนนะครับ
ครับ
ตัวละเจ็ดพันเนาะห้าตัว
หาตัว
เจ็ดราคาห้องบ่นี่พ่อ
แม่นครับ
ตัวใดจะน้อย
ได้อยู่ครับกันบ่ไกลก็ไปส่งให้ได้แต่ว่ากันต้องไกลก็เพิ่มค่าน้ำมันให้เนาะ
อืม เออ เออมันก็ธรรมดาแหละครับคันไก่เนาะเอาประมาณบอกเบอร์มาเบอร์มาเดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดให้ครับเอาก็ต้องแล้วนะครับยกมาเลยเนี่ยครับ
แม่น
ห้าตัวสามหมื่นกว่าบาทนึง ห้าตัวเด้อครับบ่แม่นสามตัวเด้
หาตัวครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับคันเบิ้งบ่ถนัดกะ
อยากเบิ่งอยู่บ้านก็เบิ่ง
อยู่บ้านให้เราลงอีกเทีนึงให้เราทายให้เบิ้งหาตัวเนี่ยครับเอาประมาณขอบคุณครับขอบคุณมานครับผม
ครับ ครับครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ
เออครับผมเอานี่มีกระตูดนี่เบิ้งตูดครับเนี่ย เบิ้งท้ายเขา <laughs> อืมเนี่ยครับนี่สองตัว ตัวนี้ก็ย่อมมาจากน้อยสองตัวเนี่ยครับ คุณล่ะกินเพียงด้วยคุณล่ะ โอ้กินเพียงดีแท้ เสานมหมดแล้วอันนี้ก็สองตัว ตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่เนี่ยสองตัว
ใหญ่ครับนี่ใหญ่ครับ
นี่ก็สองตัวใหญ่
ครับ
อืม เอาผู้สาวน้อยก็บังได้ละ
หนังดีทุกโกอยู่
หนังหนาฉ่ำทุกตัวแล้วเนี่ยครับถูกยาฉีดยาไว้เข้าไปแล้วก็
งานฉีดยากับไม่ยาก
ปล่อยไว้นี่โอ้ยปีหน้าเนาะคดขวบนี่ก็ ห่วย เอาเบิ้งเสร็จแล้วครับเนี่ย
แม่นอยู่
มันขึ้นไปหนาได้แล้วครับราคางอนเนาะประมาณเนาะ
แม่นขึ้นอยู่ครับขึ้นไปหน้าอยู่
แม่น พอซื้อไปตอนนี้เนี่ยมันมีลงลงเนี่ย ว่าขาดทุนหรอกรับประกันเล่นนะครับเนี่ยว่าหาว่าหาตัวเนี่ย
แม่นครับ
จังได้ก็ขายได้กำไรแท้ๆครบครอบนะครับแน่นอน
เพิ่นเบิ่งคลิปมื้อวานมักรุ่นนี้
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้ไปส่งขอค่าน้ำมันสองพันแล้วบ่
อยู่แสง
<laughs> อยู่อั่นวัน
เจ้าของไม้จะพาเจ้ายักษ์กลับบ้านแล้วครับเจ้าของไม้เจ๊สม ขึ้นง่ายหลายครับขึ้นรถง่าย คุณเชื่องครับเจ้ายักษ์เบื้องหน้าตาคนเป็นตาสั่งเป็นตาสั่งพี่น้องเอ้ย เอาเจ้ายักษ์ไปอยู่กับ แม่สมเด้อเนี่ยแม่สมเรารักงัวรักควายครับ
ตีมันเลยไปตีมันจะน้อย
คนรักงัวรักควายไปแล้วที่กลับบ้านแล้ว
จะจะเกี่ยวได้
ครับผู้ใดสนใจมันใกล้ได้ทับยังหือเนี่ย
ทับแล้ว อะไรแล้ว
ทับได้เลยเตี้ยโอ้ครับผู้ใดสนใจก็โทรหาเราครับเรื่องเจ้ายักษ์ของแม่สมครับอยู่บ้านอย่างก็คือบ้านนาเสียวเตี้ย
เกี่ยวไงเกี่ยวไง
บ้านเสียวไงครับเนี่ย
เกี่ยวไงมัน
รับทับพร้อมเนี่ยครับผู้ใดมีวัวมีควายก็เอ้ยมีควายบ่ได้ไม่มีวัว ควายพอทับเนาะ อ่าโทรหาเราครับเอาบอกเบอร์เทียนึงดู
ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ดครับแม่สมอันนี้เรามีควายพอทับแล้วครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้
สามสี่ตัวปุ่นนะ
เออโทรหาไปไปส่งได้ไปท้าไปทับได้เลย พี่น้องวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดครับพี่น้อง พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน นักฝ่ายครับกับหลวงปู่ชัยโยเขานะครับเนี่ยเป็นจุดธูปจุดเทียนเรานี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ นี่ ว่าจังใดก็พิจารณาสอบเอาปู่ให้โชคให้ลาภ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้เป็นโชคหมาทั้งสี่เด้อเนี่ย เอาครับมืออื่นครับผู้ใด มักจังใดก็ว่ากันเอา สุขให้โชคมันครับอันเนี้ยว่ากันบ่ได้ครับเบิ่งเอานี่ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน นาฝายกับเจ้ายักษ์ไว้สำนีพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับมื้อนี้สวัสดีครับ ครับในตัวนี้เราเพิ่นว่าครับเนี่ย